สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะชวนมาทำเมนูนี้ครับ อันนี้จะเป็นพริกหยวกนะครับ ยัดไส้หมูทรงเครื่องเห็นไหม แต่เราไม่ย่างครับ ย่างธรรมดาไปนี่ จัดเป็นเทมปุระแบบนี้เลย สงสัยว่ามันจะสุกไหมข้างใน เดี๋ยวเราลอง โอ้โห ฟังเสียง อื้อหือ อื้อหือ นี่ สุกนะครับ นี่ ชิมก่อนนะครับ แป้งกรอบมาก กลิ่นพริกหยวกหอมมากๆนะครับ แล้วก็ไส้หมูสับนี่เครื่องถึงมากๆ สูตรนี้อร่อย เดี๋ยวไปดูวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจที่จะนำไปขายนะครับ เดี๋ยวเรามาตำสามเกลอก่อนนะครับ ในนี้ผมก็ตัดรากผักชีก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะ ตำรากผักชีกับกระเทียมให้เข้ากันเลย จากนั้นก็ใส่พริกไทยลงไปนะครับ ตำให้ละเอียดเลย ผมก็ตำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปผสมในส่วนผสมของหมูสับกันนะครับ ต่อไปเรามาผสมในส่วนผสมของไส้หมูสับนั่นเอง ผมใส่ซอสปรุงรสลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลา ใช้น้ำปลาอย่างดีเลยนะครับ กลิ่นจะได้หอมๆนะ น้ำตาลทราย เพิ่มความหวาน ผมใส่เกลืออีกนิดนึงนะครับ ให้มีความเค็มอีกนะครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่สามเกลอลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่หมูสับลงไป ตามด้วยมันหมูนะครับ เป็นมันหมูสับนะ อันนี้ใช้มันหมูแข็ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ บดสองรอบเลยก็ได้นะครับสำหรับมันหมู เสร็จแล้วใช้มือเลยครับ ขยำให้เข้ากันเลยทุกอย่าง ใครมีเครื่อง stand mixer ก็สามารถใช้เครื่อง stand mixer ได้นะครับ ตอนนี้นะครับส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ตอกไข่ไป ผสมไข่เข้าไปเลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันงานะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปเลยนะครับ พอใส่น้ำมันงาเข้าไปนะครับ หอมมากเลยนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของพริกหยวกนะครับ พริกหยวกผมล้างมาแล้วครับ เราก็หั่นโคนออกไปเลย นะครับ หั่นก้านออก จากนั้นนะครับก็ นี่เลย ช้อนสั้นนะครับ ใช้ด้ามช้อน เอาไส้พริกออกมา เดี๋ยวเรามายัดไส้กันนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนนี่นะครับช่วยยัดเข้าไปเลย เมื่อกี้ผมรีเซ็ตที่ตัวพริกหยวกไปแล้วนะครับ เราก็จะยัดให้มัน ล้นๆแบบนี้นะ เราลองชั่งดู ยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ อันนี้ผมใส่ใส่หมูเข้าไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราผสมแป้งก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าง่ายๆเลย ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วคนให้เข้ากัน ส่วนผสมนะครับ แป้งทอดกรอบ หนึ่ง ถ้วยนะครับ น้ำสะอาด หนึ่ง ถ้วยเช่นกัน คนให้เข้ากันเลยนะครับ จนแป้งเนียนเลยนะ ไม่มีเป็นเม็ดๆนะครับ เรียบร้อย ไปเตรียมทอดเทมปุระกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ผมก็เอามือนะครับ จุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ หยอดแป้งลงไปแบบนี้เลยนะครับ ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะ จากนั้นนะครับก็นำพริกหยวกที่เราเตรียมไว้นะครับ มาชุบแบบนี้เลย ผมก็จะนะครับนี่ตอนๆมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ นำ อย่างนี้เลยนะครับ ตอนตอนเกล็ดแป้งนะครับ มารวมตัวกันอยู่แบบนี้นะ แล้วก็เอา เอานี้ลงไป
สับเฉพาะนะคะ ต้อนต้อน
นะเราต้องต้อนๆไปนะครับ
ต้อนต้อนค่ะ ต้อนต้อน
พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเบาไฟนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวผมตัก ขึ้นก่อนเลยนะครับ สำหรับ พริกหยวกยัดไส้เทมปุระของเรานะครับ อืมสวยงาม สวยงามสวยงาม ก่อนที่เราจะทำในรอบต่อไปนะครับ ให้เราช้อนเศษแป้งที่อยู่ในรอบแรกนะครับ ออกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้รอบสองนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของเทมปุระพริกหยวกยัดไส้หมูสับทรงเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตารางคำนวณต้นทุนโดยที่ผมจะคำนวณต้นทุนในส่วนของไส้หมูสับทรงเครื่อง แล้วก็ในส่วนของตัวเทมปุระพริกรวมถึงเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแพ็คขายด้วยสำหรับขายลูกค้าที่ต้องการจะนำไป ทานกินเองก็ได้ หรือถ้าเป็นร้านอาหารที่สนใจจะซื้อวัตถุดิบเราไปทำเมนูต่างๆขายที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไส้หมูสับทรงเครื่องนะครับ ก็อันนี้สำหรับหนึ่งชุดที่ทำก็คือผมจะใช้หมูบดนะครับหนึ่งกิโล มีมันหมู ห้าร้อย กรัม ผักชีนะครับใช้ประมาณ สิบ ราก พริกไทยเม็ดนะครับ สาม ช้อนโต๊ะ กระเทียม ยี่สิบห้า กลีบ มีเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ซอสปรุงรส สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองครับ แล้วก็น้ำตาลทรายช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ในการคำนวณต้นทุนนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ผมก็ใส่ค่ายิวไปด้วย ค่ายิวก็คือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ จะมีค่าแรงซึ่งผมใช้เวลาในการผสมไส้เนี่ยครึ่งชั่วโมง นอกจากนี้ผมมีอื่นๆให้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปปรุงอะไรเนาะ อื่นๆก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางต้นทุนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด หลังจากที่ผสมไส้มาแล้วนะครับ น้ำหนักรวมที่ชั่งได้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ สรุปแล้วคือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมเนี่ย เราใช้ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้าบาทสิบหก สตางค์ ต่อไปเราจะนำการคำนวณต้นทุนนี้นะครับ มาใช้ในตารางของเทมปุระพริกหยวกกันมั่งนะครับ ในส่วนของเทมปุระพริกหยวกหรือเทมปุระพริกยัดไส้นะครับ ก็จะมีในส่วนของพริกหยวกผมซื้อมาราคา ห้าสิบ บาทต่อโลนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับทรงเครื่องที่เราคำนวณไว้แล้วเมื่อกี้ มีน้ำสะอาดที่ผสมกับแป้งทอดกรอบเพื่อจะทำเป็นเทมปุระ ทั้งหมดทำได้สามสิบเก้า ชิ้นครับ ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทแปดสิบแปด สตางค์ เวลาเสิร์ฟนะครับ เราทอดเป็นเทมปุระเสิร์ฟจานละ สาม ชิ้น จะได้ประมาณทั้งหมด สิบสาม จานด้วยกันนะครับ ตกต้นทุนจานละ ยี่สิบสามบาทหกสิบสาม สตางค์ เวลาเราขายนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ เทมปุระพริกยัดไส้หมูสับทรงเครื่อง ผมขาย ห้าสิบเก้า บาทครับ ผมไม่ได้อ้างอิงจากราคาที่ว่าต้องการต้นทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ผมขาย ห้าสิบเก้า บาทจานนี้เราได้กำไรต่อจานอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายเป็นแบบวัตถุดิบล่ะ ก็คือพริกหยวกยัดไส้นะครับ เราก็จะแพ็คใส่เป็นถุงนะครับ ถุงละ หก ชิ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูการคำนวณต้นทุนกันหน่อย สมมุติว่านี่นะครับ สิ่งที่เราจะเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของถุงแพ็คนะครับ ซึ่งถุงแพ็คเนี่ยผมใช้เป็นขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตรนะครับ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ ในตารางนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมคำนวณเป็น สอง สูตร เพราะว่าเพื่อให้การคำนวณลงตัวนั่นเอง ก็คือคูณ สอง ไปทั้งหมดเลยนะ ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชิ้น แพ็คใส่ถุงละ หก ชิ้น ได้ สิบสาม ถุง ต้นทุนต่อถุงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายต่อแพ็คนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ผมขายแพ็คละร้อย สำหรับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการซื้อไปปรุงเองที่บ้าน อันนี้คือเป็นกรณีทานเองที่บ้านนะครับ ready to cook นะครับ ก็แค่เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ หรือเตาอบนะครับ เราขายถุงละร้อย เราจะได้กำไรถุงละ ห้าสิบสองบาทห้าสิบสาม สตางค์ ในกรณีที่ลูกค้านะครับซื้อไปเพื่อไปขายต่อนะครับ หนึ่งแพ็คเนี่ยเขาจะทำได้ทั้งหมด สอง ชุดนะ เป็นเทมปุระ เพราะฉะนั้นชุดละ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ เขาก็จะได้ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราส่งร้อยหนึ่งแล้วเขาไปขายได้ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท เขาจะได้กำไรแค่ต่อชุดแค่ สิบแปด บาทเอง ซึ่งน้อยมากต่ำมากไม่น่าสนใจถูกไหม แล้วเขาก็คงไม่ซื้อเราไปขายหรอกนะครับ แต่ถ้าเขาจะซื้อเราไปขายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเขาควรจะได้กำไรประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการกำไร สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาควรจะได้กำไรอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อชุด หมายความว่าไง เราควรจะต้องส่งเขานะครับในราคาประมาณ แปดสิบสองบาทหกสิบสตางค์ สมมติว่าเราส่งเขาในราคา แปดสิบสอง บาท เราก็จะได้กำไรต่อชุดอยู่ที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบสาม สตางค์ เขาจะได้กำไรต่อชุดเนี่ย สามสิบหก บาท เห็นไหม จากที่คำนวณไว้ประมาณ สามสิบห้าบาทสี่สิบ นั่นหมายความว่าถ้าเราขายส่งนะครับสำหรับส่งร้านค้า เราควรจะส่งอยู่ที่ราคา แปดสิบสอง บาทต่อแพ็ค แต่ถ้าเราขายลูกค้าแบบขายปลีกนะครับ ก็คือลูกค้าทั่วไปที่นำไปปรุงเอง เราก็ขายชุดละร้อย ก็สำหรับเทมปุระพริกหยวกยัดไส้หมูสับทรงเครื่องนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยากแล้วก็น่าสนใจสูตรนี้อร่อยมากๆ ตัวพริกหยวกเองเวลาโดนความร้อนหอมมากๆนะครับ ก็ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ไปเป็นไอเดียเสริมเมนูในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เผื่อจะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าสำหรับได้ลิ้มลองเมนูใหม่ๆ ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ